ไม่เอาเดี๋ยว
เฮ้ยดูดูชื่อคนนั้นดิ is is อุบ
โย
ฮะ
เออส้มเป็นแฟนกันแล้วกันเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
อะไร
เออ
หืม
อ๋อ อ๋อ วันหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อมาสามทีแล้วนะ
กันเอ้ยกันเป็นแฟนส้มแล้วส้มเป็นแฟนใคร
อ้าว กันเป็นแฟนส้มส้มก็เป็นแฟนกันไง
เอ้ยเป็นไปดิ
เออ ถูกเฉย
เดี๋ยวเอาไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
เล่นอะไรเล่น Valorant เหรอ
เล่น เล่นมุมนี้
เล่นมุก มุกไหนอ่ะ
Hi guys.
What's up What's up อรุณอรุณ
ฮัลโหล บอย
What?
โมตาไม่มาก ไม่หาไม่ไม่ออกไม่ไม่ออกไม่ออก
อุ้ย
อุ้ย
ยังไม่ได้ยิอันนี้เลยหัวแตกแล้ว
อู้
อุ้ยอุ้ยเฟรมโอ้โหโอ้โห
ดู ตัว ตัวแบกไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูตัวแบกไว้
นี่โอ้โหกระโดดเข้าหัวว่ะฝากจิตวิญญาณของพี่จิตวิญญาณของพี่อยู่ในโกดไงล่ะอาถรรพ์ปืนโกด
อ๋อ
เลน่าเดอะแบกโอ้ฟีนิกซ์หลบโอ้โหนักหลบฟีนิกซ์กันเทพยังไงจังหวะนี้คิวจอยหัวแตกโอ้โห
มันมาจาก อยู่ข้างในข้างใน
สเตอร์เบนเข้ามาซ้อนยังไงฟีนิกซ์เห็นสเตอร์เบนแล้ว เอ้ยเขาระเบิดทันไหมกู้
Uh, we cannot do it.
อ้า
ไม่ทัน
It's a little bit too late.
โอ้
ไปให้หน่อย
ของมือเหรอ
เขาเขาบอกว่ามันส่ายเกินไป
<laughs>
<laughs> สายกันไป
<laughs>
มันได้เกินไปเหรอ ลองมา
โอ้ย เชี่ย
สบายสบายสบาย
นี่หัวแตกอุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนโหดมากเพื่อนโหดมากเอ้ยเพื่อนเก็บสองอุ้ยทำดี
อุ้ย
Two, you can do this.
You can do this
Reyna, get gun, get gun.
เพื่อน
บอมบอมดับบอมดับไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
อุ้ยเวฟหลัง
หลัง เอ้ยสวยเฟรมสวย
เอ้ามีปืนก็ไม่บอก
เออ
Um, what was that?
หนึ่งศูนย์ ไป ไป
เบเบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้ากลางนะ
โอเค เบแฟนทอม
ไม่ใช้
โทแฟนทอมอยู่ตรงนี้ผมตายนะ
นี่
อุ้ย
เข้าหัว
หัวล้าน
โอ้
อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หัวไม่ลั่นอีกตัวหนึ่ง ลบเก้าสี่เอ้ยลบเก้าสองเพื่อน
มันไม่ใช่ออฟนะ
โคตรเอง
กำลังเนียนอยู่
ก็มัน save
Uh, they are going to plant here.
มัน save ถ้ามันเชนติ
ให้ให้กำลังใจเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าจะจะจะรอมันมาวางใช่ปะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
มันจะรอมาวางแน่เลย เฮ้ย
เหมือนรู้อ่ะ
เฮ้ย
ยิงไม่โดนผู้
เฮ้ย
หัว
เอ้ยหัวแตกอุ้ยบนเขาออฟออฟ
อุ้ย แม่งแม่งแม่งเล่นบีวายเลย
อ้ากระสุนหมด
กระสุน
ดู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 
เอ้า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 
Fuck, I got stuck. Ah, so fucking bad. Can I up?
เพื่อน
Uh, Omen, can I up?
นี่ความรัก
Fuck how? Mm.
อืม
โอเค
เพื่อนเราจะเก็บออฟ
นี่
มีปืนไหนดีๆก็งมงายครับจากบริษัท
อืม
เฮ้ย
มันอยู่นี่
เอส
Bro, get my get up, get up, get up. On
อัพ อัพ
get up get up up upper upper
on on me. Yo, what the fuck? What the fuck? No.
เขาเขาบอกว่าเขาบอกว่า
Oh, congratulations on me.
เขาบอกว่าวัดวัดต้มฟักวัดต้มฟัก
อืม
วัดวัดต้มฟักไร
เออ
มาตมัดไร
เก็บ
ข้าวต้มมัด
Uh,
do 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 you know ข้าวต้มมัด
no, bro, I'm from the Philippines.
เอ้ย
พี่กำลังวิ่งไป
ตะวันเก็บได้หนึ่ง
ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เฟรมเก็บหนึ่งพี่วิ่งเข้ามาแล้ว
กูทำเสียงด้วยกู
ป้องหัวแตก
นะครับ มันเก็บได้
ไปเลย
Uh-huh.
ไปเลย มีปืนอะไรบ้างอ่ะ
Bro, you defuse, I'll get, I'll go,
โอเคได้เลย
go get gun.
โอเค bro nice
Let me, let me, let me, let me.
Oh sorry
It's okay.
Oh next next round next round
Bro, what the fuck with your voice?
แปลว่าอะไรอ่ะ
Do you like my voice?
Uh, no. What the?
Oh my god! Oh my god! Hacker! Hacker! You hacker!
<laughs>
เมื่อเมื่อ
มิดมิดเข้ามิดเข้า
โอเคดูอยู่
เฮ้ยพี่กำลังแนบเนียนอุ้ยเสียงหลุด นี่ ถอยไป
โอเมนโอเมน
อ๋อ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 
โอ้ยยิงอะไร
ยิงพี่พี่ยิงป้อม
ทำเสียงเด็ก อืมแต่ก็อืมอืม
ว้าว
Sage, heal me.
Where where Sage <laughs>
Oh, fuck. Ah, what country are you from, guys? What country?
แล้ววะ
ไทยแลนด์
ไทยหลาน
Thailand, okay.
<laughs> do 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 you know Thailand?
ไทย หลาน
Ah, okay, what's
ไทยหลานโอเค
the Nano?
นั่น
No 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 Thailand.
Uh, what's...
ให้เพื่อนเซฟไหม
โอ้ยไหน
โคตรแม่นเลย
Okay, I'm so bad.
เพื่อนโคตรแม่นเลย
โอเค
Why why you not open hack?
I don't have Akon.
<laughs>
โอ้ตัวนี้ใช่ไหม
โอ้
อุ้ยอุ้ย
อ่า
พี่จะเป็นง่อยพี่อย่าเป็นง่อย
โดนตัง
วิ่งออกมาเอ้า
ไม่เป็น
มีพี่คนอยู่ตรงนี้เหรอวะ
เห็นไหมไม่เป็น
Oh, what the fuck? Raze, why didn't you heal me? Holy fuck. <laughs>
Do you want some help?
Yeah, I want, I want. <laughs> No, no, not the grenade.
เขาประเทศอะไรอ่ะ
มันก็บอกอเมริกา
ฟิลิปปินส์
อ๋อเหรอ
อเมริกา
ได้ยินว่าอเมริกาได้ยินว่าอเมริกา
No, bro, I'm from the Philippines. And you come join.
เฮ้ยหัวแตก
Oh, nice snipe.
ฝรั่งเศส
เฮ้ยไป
โอ้ชิต
โอ้ ชัวร์ช็อต
อ๋อ
ตายชัวร์เลน่ากับอีกหนึ่งแม็กสุดท้าย
เตะเตะ
เฮ้ยได้ด้วยเว้ยข้างบน
หนึ่งนัด
What the fuck?
เห็นไหม
Are you good right now?
เห็นไหม
ได้
ออปปู
โอ้
Okay, he's lucky.
so close so close
He's lucky. He's oh, fucking hell. Fucking hell!
อืม
โปโปโปมาแล้ว
Nice. Raze, I, I, I think you're the one who's hacking.
โปโปสองคนเลย
แสดงว่ามันอยู่ไกลมาก
Nice one.
ใน หรือเปล่า
ตู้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 ระเบิดระเบิดระเบิดเต็กระเบิดระเบิด
Nice! Bro, you're hacking.
ลา
No
นั่นหรือมีด้วย
Fuck! Fuck! Fucking fuck you, fuck you, fuck you. Hey,
อ้าว
เดี๋ยวบอม
guys, the spike.
ไปไปไอ้จะสู้ได้แล้วฆ่าเฉยๆก็พอ
No I like Coca-Cola.
บอกว่าโคละ
เออกูจะเช็ค โอ้
Oh, what the fuck?
บักซื้อเลยน้องบ่าววางตี
Nice!
จี จี guys.
เฮ้ย
Uh, let's play, let's play.
จี จี อีพี